ปลดล็อกพลังบวกให้ชีวิต ร่วมพิธีจุดเทียนล้านนาออนไลน์ประจำเดือน เคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตต้องการแรงหมุนเวียนบางอย่าง ในวัฒนธรรมล้านนาโบราณ การจุดเทียนไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่คือการเปิดทางให้แสงสว่าง นำพาปัญญา ความเจริญ และปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต เป็นการเติมพลังงานดีๆ ให้กับตัวคุณเอง แน่นอนว่ายุคนี้สะดวกสบายขึ้นเยอะ เราเข้าใจว่าการเดินทางมาร่วมพิธี อาจเป็นเรื่องยาก เราเลยจัดพิธีจุดเทียนล้านนาออนไลน์ขึ้นทุกเดือน เดือนละครั้ง ให้คุณได้สัมผัสพลังงานดีๆ ได้จากทุกที่ ทำไมพิธีถึงสำคัญกับชีวิตคุณ นี่ไม่ใช่แค่การทำพิธีตามประเพณี แต่คือโอกาสในการสร้างเชื่อมโยงจิตใจของคุณกับพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เมื่อคุณร่วมพิธีนี้ จิตใจจะสงบลง พลังงานบวกในตัวจะเพิ่มขึ้น และเหมือนเป็นการเตรียมความพร้อม ให้ชีวิตเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ราบรื่น ความรักที่เบ่งบาน ทั้งหมดนี้ทำได้ง่ายๆ ที่บ้านคุณ เข้าร่วมพิธีง่ายๆ แค่เตรียมเทียนล้านนา เพียงแค่คุณจุดเทียนล้านนา เราจะนำพาคุณเข้าสู่พิธีอันทรงพลังผ่านหน้าจอ ให้คุณได้สัมผัส ความรู้สึกที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานดีๆ เสมือนได้อยู่ในพิธีจริง อย่ารอช้า มาร่วมปลดปล่อยพลังงานบวกให้ชีวิต และเสริมสร้างสิ่งดีๆ ให้ตัวคุณ และคนที่คุณรักในทุกๆเดือนไปกับเรานะครับ